สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่1นะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอปฏิบัติการที่3ค่ะ เกี่ยวกับการทดสอบการหาค่าความถ่วงจำเพาะการดูดซึมน้ำของมวลรวมหยาบค่ะ
การทดลองนี้เพื่อหาความถ่วงจำเพาะและการดูดซึมน้ำของมวลรวมหยาบ ตามมาตรฐานการทดสอบ ASTM C127 อย่างไรก็ตาม ความถ่วงจำเพาะมีค่าใกล้เคียงกับความหนาแน่น ในงานที่ไม่ละเอียดสูงจะนิยมใช้ความหนาแน่นมาคำนวณมากกว่า
ค่ะสำหรับการเตรียมนะคะ นำหินมาร่อนกับตะแกรงเบอร์ 4 จากนั้นนำส่วนที่ค้าง นำไปชั่งให้ได้ 1.2 กิโลกรัม แล้วล้างให้สะอาด แช่น้ำทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงค่ะ
วิธีการทำการทดลอง นำหินที่พักไว้ออกมาเทน้ำออก จากนั้นให้นำหิน ไปกลิ้งบนผ้าเพื่อซับน้ำออก เมื่อหินอยู่ในสภาวะอิ่มตัวผิวแห้งแล้ว ให้นำตะกร้าเปล่าไป ที่ใช้ในการทดลองมา เซตศูนย์ จากนั้นให้นำหินที่เตรียมมา ชั่งให้ได้น้ำหนัก 5,000 กรัม จากนั้นเริ่มทำการเทหิน ลงไปในตะกร้า จากนั้นให้เติมน้ำลงไปจนถึงขอบตะกร้าพอดีแล้วทำการจดบันทึกค่า พอเสร็จแล้วให้นำหินออกจากตะกร้าแล้วทำการ กลิ้งเหมือนขั้นตอนแรก พอเสร็จแล้วให้นำเข้า ตู้อบแล้วรอ 24 ชั่วโมง จากนั้นให้นำไป ชั่งน้ำหนักและจดบันทึกค่า
ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณนะคะ การคำนวณนะคะ เราจะให้ A นะคะ แทนน้ำหนักของหินหลังจากอบแห้งชั่งในอากาศนะคะ B นะคะ แทนน้ำหนักของหินในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งชั่งในอากาศ ส่วน C นะคะ จะเป็นน้ำหนักของหินในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งชั่งในน้ำค่ะ เราจะหาความถ่วงจำเพาะรวมนะคะ ได้จาก น้ำหนักของหินหลังจากอบแห้งนะคะ ชั่งในอากาศ หารกับ น้ำหนักของหินในสภาพอิ่มตัวผิวแห้ง ลบกับ น้ำหนักของหินในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งที่ชั่งในน้ำค่ะ ต่อไปเป็นการหาความถ่วงจำเพาะรวมอิ่มตัวผิวแห้งนะคะ ก็จะหาได้จาก น้ำหนักของหินในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งชั่งในอากาศนะคะ หารด้วยน้ำหนักของหินในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งชั่งในอากาศ ลบกับน้ำหนักของหินในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งชั่งในน้ำค่ะ ก็จะได้เป็นความถ่วงจำเพาะรวมนะคะ ต่อไปความถ่วงจำเพาะปรากฏนะคะ จะหาได้จากน้ำหนักของหิน หลังจากอบแห้งชั่งในอากาศนะคะ หารด้วยน้ำหนักของหินหลังจากอบแห้งชั่งในอากาศ ลบกับน้ำหนักของหินในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งชั่งในน้ำค่ะ ก็จะได้เป็นความถ่วงจำเพาะปรากฏออกมาค่ะ ต่อไปเป็นร้อยละการดูดน้ำของหินนะคะ ร้อยละการดูดซึมน้ำของหินนะคะ ก็จะหาได้จากน้ำหนักของหินในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งชั่งในอากาศนะคะ ลบกับ น้ำหนักของหินหลังจากอบแห้งชั่งในอากาศนะคะ แล้วก็นำไปหารกับน้ำหนักของหินหลังจากอบแห้งชั่งในอากาศนะคะ แล้วก็นำไปคูณ100ค่ะ จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาค่ะ
สรุปผลการทดสอบ จากการทดสอบค่าความถ่วงจำเพาะและการดูดซึมน้ำของมวลรวมหยาบใน 2 ชุด สามารถสรุปผลได้ดังนี้ ค่าความถ่วงจำเพาะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.705 ซึ่งอยู่ในช่วงมาตรฐานสำหรับมวลรวมหยาบที่เหมาะสมกับงานคอนกรีต ค่าความถ่วงจำเพาะในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งหรือ SSD ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.715 แสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติการอิ่มน้ำของวัสดุที่ดี ค่าความถ่วงจำเพาะปรากฏ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.735 ซึ่งเป็นค่าที่บ่งบอกถึงความหนาแน่นของวัสดุในสภาพแห้ง การดูดซึมน้ำ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 0.345% ซึ่งแสดงว่ามวลรวมหยาบมีการดูดซึมน้ำในระดับต่ำ และเหมาะสำหรับการใช้งานในคอนกรีต สรุปโดยรวม มวลรวมหยาบทั้งสองชุด มีคุณสมบัติที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในงานคอนกรีต โดยมีความถ่วงจำเพาะและการดูดซึมน้ำอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ทั้งนี้การเลือกใช้วัสดุเหล่านี้จะช่วยเสริมความแข็งแรงและประสิทธิภาพของคอนกรีตในโครงการก่อสร้างได้เป็นอย่างดี จากการทดสอบนี้หวังว่าผู้ชมจะได้ความรู้และความเข้าใจ ขอบคุณค่ะ